ครับ ข้อแรกนะครับ3บวก5เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เอา3ไว้ในใจชูขึ้นมา5 นิ้ว3แล้วก็4 5 6 7 8
ใส่เลยครับเขียนสวยๆนะครับ <laughs> เขียนสวยๆลูก เอาใหม่เอาใหม่
เขียนมา
เอาต่อไป7บวก6เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เอา7ไว้ในใจชูขึ้นมา6 นิ้ว7แล้วก็8 9 10 11 12 13
เขียนเลยครับ
1 กับ3
ต่อไปครับ10ลบ4
ชูขึ้นมา10 นิ้วลบไป4 นิ้ว1 2 3 4เหลือแต่6 6ทำแบบนี้ก็ได้นะ
ได้
ค่ะ6
8ลบ3
ชูขึ้นมา8 นิ้วลบไป3 นิ้ว1 2 3เหลือแต่5
อ่ะต่อไป มีอยู่1 1บวกเท่าไหร่ถึงได้5
1แล้วก็2 3 4 5ได้5ก็เท่าตัวเลขมามี
เท่าตัวเลขมามีใช่
กลายเป็น4เลย
ถูก เท่าตัวเลขมามีเลยโอ้โหสุดยอดอ่ะต่อ2บวกอะไรได้ 7
2 2แล้วก็3 4 5 6 7เป็น5
เก่งมากโอ้โหสุดยอดเลยลูกอ่ะต่อไป6บวกอะไรได้10
6 6 6แล้วก็7 8 9 10กลายเป็น 4
Very good เอาไปเลย3ดาวครึ่ง
5
<laughs> ไงไหม
สะพาย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไร
ก็ทำเสร็จแหละ
อ๋อทำเสร็จโอเคโอเคสนุกไหม
สนุก
ง่ายไหม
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 ง่าย
ง่ายไหม
ง่าย
ง่าย